สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแส รีแอคชั่นนะครับ และหนังที่ผมจะรีแอคชั่นในคราวนี้นะครับ คือเรื่อง HEX ครับผม เกี่ยวกับเพื่อน 6 คนนะครับที่โดดร่มลงมานะครับ แต่กลับกลายว่ามีเพื่อนคนนึงนะครับ หายตัวไปนะครับผม ก็ไม่รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนที่กำลังโดดลงมานะฮะ เราก็ลองไปดูตัวอย่างพร้อมกันดีกว่าครับ
Looking good, Sarah.
ดูดีนะซาร่า
Too easy.
Just because you're the new girl doesn't mean you can't make friends. You should come out with us sometime.
At 20,000 feet.
ที่ความสูง 20,000 ฟีต ไอซาร่านี่มันอาจจะเข้ากับเพื่อนไม่ค่อยได้หรือเปล่า
Now that we finally have six people,
เรามีอยู่กัน6คน เฮ้ย เรามาลองทำอะไรที่เป็นแบบ
Happen.
อะไรวะเป็นแบบแผนเลมอนอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
We fly like this, and on my key.
อ๋อ
Reason it's called the Hex is a couple of people have died trying it.
It's like your altimeter's sticking.
แบบ
Yeah, it does that sometimes.
เป็นแบบกลอะไรสักอย่างนะมีพลิกนะครับผม แต่อาจจะทำให้คนตายได้นะฉันพูดอยู่ ถือไว้อย่าแบบอย่าหนี
No accident.
เกิดอะไรขึ้น เอานี่ไงอยู่ๆคนหายเฉยเลย
He's gone.
แบบว่าเมจิกมาก
It's like he was there one second and then he wasn't.
A cursed skydive?
เนี่ยคำสาปของสกายไดฟ์
Nobody has ever just disappeared.
Are you sure there's nothing else you want to tell me?
คุณแน่ใจนะว่าคุณมีอะไรไม่มีอะไรอยากมีอะไรจะบอกผมไหมอะไรเงี้ยเปิดประตู
Fear.
ความกลัว
Death
Where the hell is he?
อ๋อมีแต่คนตาย
Is in the air.
You will continue to slip between this waking nightmare and reality until you're dead.
ความจริง
Hex.
โอ้โห คือผมรู้สึกว่าตัวอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะเร็วเร็วมากนะนี่คือทั้งเสียงพูดของไอ้พวกนักแสดงที่อ้าเอ้ยแล้วก็มีเสียงของตัวบรรยายแม่งก็พากย์ทำอีกแม่งกูไม่รู้จะแปลไหนแปลไม่ทันด้วย มันน่าจะเกี่ยวกับคน6คนนะครับที่เหมือนโดดร่มลงมาแล้วเหมือนพยายามจะใช้ค่ายกลอะไรที่มันแบบพิลึกพิสดารอ่ะจนทำให้คนอ่ะมันหายตัวไปนะครับผมเนี่ยมันหายตัวไปแบบแวบหายไปเลยอ่ะเราจะไม่เห็นอะไรเลยนอกจากคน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 แล้วก็นาฬิกาที่ผมก็ไม่รู้นะมันว่ามันเป็นนาฬิกาอะไรนะครับผมหรือว่ามันเป็นสิ่งที่นักโดดร่มเขาใช้กันนะแต่คราวนี้เนี่ยมันเหมือนกับผมเนี่ยเริ่มจะงงๆแล้วว่าอันไหนมันคือความจริงอันไหนมันคือความลวงเพราะว่าถ้าคนมันโดดแล้วคนหายเนี่ยมึงยังกล้าไปโดดร่มกันอีกเหรอแต่นี่มันก็เหมือนกับอันเนี้ยมันก็ยังจะโดดซ้ำๆซ้ำๆกันอยู่นะครับผมแล้วผมก็รู้สึกว่าตัวนางเอกเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีเพื่อนคบหรือเปล่าก็เลยมาลองโดดครั้งแรกและแม่งก็เจอกับเรื่องเพี้ยนๆนี้เลยแล้วพอตำรวจมาถามว่าเฮ้ยคุณมีอะไรจะบอกผมไหมเนี่ย นางเอกมันก็เหมือนทำท่าแบบ ปวดหัวเนี่ยก็เลยเดาว่าหรือว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีคนหายไปเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องหลอกหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรบนเครื่องบินเนี่ยแม่งมีระเบิดมีคนตกลงมาความจริงคืออะไรกันแน่ อะไรประมาณนั้นนะครับผมก็นักแสดงที่เล่นเนี่ยก็ไม่ใช่นักแสดงฮอลลีวูดหรือว่านักแสดงดังอะไรนะและจาก CG ที่ดูลอยๆเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> ดูโคตรลอยเลยนะก็น่าจะเป็นหนังทุนต่ำนะครับผมแต่ด้วยความที่พล็อตมันน่าสนใจนะก็เลยคิดว่ามันก็ยังมีความน่าดูอยู่นะครับผมหนังเรื่องนี้เนี่ยมาจากค่าย Lionsgate ด้วยนะค่ายใหญ่นะแต่ทำไมแบบเหมือนแบบ mood and tone หนังออกมามันดูเป็นหนัง เกรด B และเพื่อนๆที่ดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้น่าดูหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมและคราวหน้าผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีแอคชั่นไปพร้อมกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมลาไปแล้วครับสวัสดีครับ